สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมลูกแดงหล่อนะครับแดงหล่อมหานคร ที่กำลังจะเข้าสี่เดือนแล้วนะครับ ว่าอยู่เป็นอย่างไรบ้าง เอ้ยนอนกันยัง เอาให้มันเข้าที่ นี่ตัวเมียนะครับพวกนี้เป็นสายแดงหล่อหมดเลยนะครับ น่าจะเข้าสี่เดือนแล้วเกือบเกือบสี่เดือน แดงหล่อมหานครครับ ข้างบนนี่น่าเป็นตัวผู้หมดเลยนะห้าตัว หกตัวนะครับตัวผู้ ผู้หกเมียสี่ อันนี้โดดมาทำอะไร อืม ลองเงี้ย อืม ยังไงฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ